หาเสร็จแล้วมีเอาไปขายด้วยทุกคน ขายด้วยแจกด้วย feel นั้นแหละเอ็นดู คอนเทนต์แบบนี้มันน่าดูนะ สนุกดีอะดูเขาขับค่ะวีโก้วีโก้ วีโก้คอยาว เอ็นดู สนุกสนานน่ะ ชอบชอบบรรยากาศแบบนี้อยากให้น้องจัดอยู่เรื่อยๆ อยากให้น้องทำบ่อยๆ เนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ ดูสิทุกคน โอ้ ดูบรรยากาศค่ะ เอาไปขายจับแล้วเอาไปขายจ้า ขายด้วยแจกด้วย feel นั้นแหละ เอ็นดูอ่ะเฮ้ย คนโก้ขับเป็นเหมือนกันเนาะ เก่งอ่ะ เก่งมาก สนุก
จะเลี้ยวได้ป่ะดิ
รอบกี่ปีในรอบกี่ปี 5 ปีแต่ว่ายอมรับว่า X
เอาแล้วบ่เอาแล้ว
เขาอาจจะดัดมา
ผู้ใดวะ
เป็นการขับรถแต่ที่
ไป
ไปเดี๋ยวผมไปกับตากล้องเดี๋ยวผมขี่ให้
โอเค
ได้บอกเพื่อนว่าเขาจับข่อยดิ เราทำการขอผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียบร้อยพี่ยะไปประสานงานพี่ฝนประสานงานเรียบร้อยแล้ว
เพลงมันจะมาดิ เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน เลือกเข้ามาทำงานรับราชการเขาเอิ้นพ่อผู้ใหญ่ นะเพลงมาดิ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านบ้านยังนี่บ้านยังนี่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทอนทุกคนครับ มื้อนี้กับผมในนามของลิสแบน นี่โยงอยู่นี่
กระจายข่าว
บ้านอีโบนักเลงนักเลงเนี่ย
ซุ่มเสียเหลืองๆซุ่ม นักร้อง นาล่า นะฝากพี่น้องบ้านทอน อันนี้เป็นตัวแทนพยาบาลเด้อ ผู้ใดอยากได้ ปลาราคาถูกเด้อ ผู้ใดอยากได้ปลาราคาถูก ไปเอาหมองไหนก่อนหน้าบ้านเจ้า
หน้าเทศบาลหน้าเทศบาล
มาโฮมกันอยู่หน้าเทศบาล รถแรกแจกแถม โลละ40 บาท
มีเบิร์ดสุป่า
มีเบิร์ดสุป่า คันผู้ใดมาเร็วก็สิได้เร็วก็สิแถมให้เต็มที่ อันนี้เสียงจากนักร้องเด้อ เอาพี่น้องบ้านทอน เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเด้อตัวแทนพยาบาล ขอบคุณครับ
เจ้าเสือเจ้าเสือมาแล้ว
ครับมาครับ ปลาครับ
ลูกกูแน่
โอ้ยรถไหลแล้วบัด
เย็นใจเย็นเย็น
เทเลยนะ
ปลาใหม่ๆสดๆจากทะเลทะเล
ไม่ธรรมดานะครับ ระดับนายกยังมาซื้อกับ
น้องมันไฟน้องมันไฟ
ครับ
คนจอง
เดี๋ยวเอาให้ลูกค้าคนแรกก่อน
ไอ้คนจอง
เกินโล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 
ร้อยเด้อ
สั่ง ตาสั่งเขาบ่มีจกตาบ่มีตั๋วเด้อ
ก็แจกสิป่ะ
ปลาแค่
ฮะ ปลาเที่ยได้นี่
คนแจกเดี๋ยวหมอ31,000คุณเว้ย
เดี๋ยว
ลูกค้ามาหลายแล้วลูกค้ามาหลายแล้ว
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
เอาสิวะไหมมาไหมเอาถังลงรางวะ
เศร้าเป็นนักร้องมาเกิดแน่หาปลา
เอาถังลงรางวะ
แค่ลงนี่เลย
ได้บอกมันจะบ่เน่า
เอาคนซื้อแล้วแม่ก็แท้
เฮาลงมาเฮาลงมา
ลง
ลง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 
ปลาหน้าเด้อพี่น้อง
เอาลงล่างไง
เอายุ่งข้างหลังไปไงแล้ว
อยู่ได้ดีคน
มามามา
ดันมานุ่งดันมา
เฮ้ยมึงนี่หากันหน่อย
เฮ้ยมาเด้อมาเด้อ
เอาละ
เออยี่แต่ไปตั้งกะตานะลูกไอ้ผู้สาวก็กอดเนี่ยผู้สาวหลายหลาย
โอ้ยอย่ากอดด้วยครับตอนนี้มันเหม็นกุยแห้ง
เห็นไหมกระดมเก้าละ
เหม็นกุยคืออะไรครับเหม็นกุย
โอเคโอเคเอาเหม็นเครื่องเอาให้ลูกค้าพี่ๆมาเด้อคนแรก
รู้นะ
แล้วยางมากบ่ได้แล้วเถาเขาแล้ว
เอาที่ลงกันมาอีก ให้เจ้าเรียกเอาเลยเอาเลยบ่ล่ะ
ใช่เราเนี่ย
ปลาเป็นไรเนี่ย
มาเด้อ
มาใส่ไรครับ
อันนั่นเอาแล้ว
ปลาส้มเหมือนเสียปลาเบิ้ลแล้วครับปลาส้มเหมือนเสีย
สั่งก่อนเอาไว้
มาแล้ว น้องขาย40 บาทจ้ะ
ให้เอาโลหนึ่งมึงหมองไหนวะ
นี่ไง
เอาคนแรกเขาบอกไปยังแถม
สั่งแข็งแข็งเนี่ยสั่งแข็งแข็ง สั่งแข็งแข็งเด้อพี่น้อง ถือหัวกลับบ้านไปตั้งบนอีกเด้อพ่อก็มาเอาไหม
อ่ะเพื่อนเขาไหนลูกสาวสวยๆหน่อยมากเขาจะแถมให้
มาสั่งแข็งแข็ง
ซื้ออยู่เสีย
ปลาขาวแม่ปลาขาวก็เป็นอันมาใส่
เอาโลนึงโลเท่าไหร่
โลหนึ่งอ่ะโลนึงโลหนึ่ง
คนหนึ่ง12 ตัว
ร้อยยี่ร้อยยี่ครับโลร้อยยี่
ไป
เท่าไหร่ก็เอาลูกใต้ขายอ่ะขายยักบาท
ลูกไส้เป็นลูกไส้หรอบอก
เออลูกใต้สมุด
โอ้ยงั้นตายยัง
ไปแป้ง
เอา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 ลูกแม่
ของลูกจังได้ก็กินได้เบิด
ปลาน้องเนี่ยบ่ได้ปลาตลาดนี่บ่ได้ปลาฟาร์มบ่ได้ปลาเลี้ยงนี่
พอดีแล้วเกินโลวะ
ยังบ่ทันได้
เดี๋ยวเกินโลดิ
รู้แล้ว
2 โลเลย
นี่โลนึง2 โลลูก3 โล
โลสองโลสอง
แม่งกูให้เราไป3 โลมั้ง
นี่โลนึงนี่โล 20นี่ก็แถม
เอาแถมลูกสาวงามลูกสาวงามเฮ้ย
ไปครับผมเอามาแต่ตังค์
แม่400 400
อ้าวก็แถมไม่ได้หรือไงอ่ะ
เดี๋ยวแม่ไป
ทอนตังค์แจ็คไปขายน้ำมันไปหมดเลย
ทอนตังค์
ทอนตังค์มาผมเองมา
เฮ้ย
เอามา40
โลเท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
40 บาทพอพอไหลเอาละ
เอาเติมเป็นร้อยโล
เอา
เดี๋ยวมาเลยก่อนได้อีกสองตัวพ่อ
เฮ้ยเป็นแต่เป็นดองกันนี่หรอกเว้ยเฮ้ยจะขีดจะโลล่ะ
ตอนนี้นี่ไงร้อยหนึ่งถึงนี้เลย
2 โลครึ่ง2 โลครึ่ง 3 โลพอดีเอา3 โล
ไป
ถ้าลูกสาวมาได้เยอะแบบนี้แล้วครับ
อีกสามตัวอีกสามตัวสามสี่ตัวใช่รถ
ไปเลยนี่แถมเลย
ไปครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
นี่ลูกสาวป่ะนี่
แมวนี่คนนะไม่ใช่แมวชื่อแมว
ยายแมวยายแมวยายแมว
โอ้ยแม่เออเนี่ยแม่กูแล้วแม่สวยเบิร์ดแล้วแม่
เดี๋ยวนี้
นี่นุกนี่บัตรซอยอยู่นี่
ยายอยู่แม่